สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 27 กันยายน 2567 นะครับ ช่องน้องพิงน้องเพลง Channel กับมีแนวทางมาฝากทุกท่านเช่นเคยนะครับ อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ในเด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการ หาแนวทางดีๆมาฝากทุกท่านเช่นเคยนะครับ ช่องน้องพิงน้องเพลง Channel ก็เป็นเพียงช่องที่ หาแนวทางมาฝากทุกท่านนะครับ ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและติดตามด้วยนะครับ เอามาเบิ่งกันเลยครับ เลขอาจารย์ท่านแรกของวันนี้นะครับ วันที่ 27 กันยายนนะครับ เลขอาจารย์ทองนะครับ เพิ่นให้วิ่งบน 4 3 ตัวบนเพิ่นให้1 4 7 2 ตัวบนให้4 7 1 1 4 1 7วิ่งล่าง 4 นะครับ 2 ตัวล่างให้ 4 8แคปหน้าจอเลยครับ <coughs> ฝนตกดีครับท่านผู้ชม ตกทุกมื้อ ไปกันต่อนะครับ เลขอาจารย์มาลัยนะครับ เลขอาจารย์มาลัยให้เด่นบนล่างนะครับ เด่นบนล่าง 3 4 5 2 ตัวบนล่างนะครับ ให้ 38 39 46 47 48 49 56 57 เน้นไปที่ 38 39 48 49 นะครับ แคปหน้าจอครับ ไปกันต่อครับ เลขอาจารย์ 8 นะครับ เลขอาจารย์ 8 ให้ วิ่งล่าง 3 4 5 2 ตัวล่างนะครับ 4 0 4 1 3 ตัวบน ไอ้วิ่งบนนะครับ 3 บนนี้ต้องมาให้เห็นนะครับ 3 4 5 9 0 บอกว่ามาครบบนนะครับ มี 3 4 5 9 0 2 ตัวบนให้ 4 9 9 0 3 ตัวบนให้ 4 9 0 ครับเพื่อสลับเอาอยู่นี่ 4 9 0แคปหน้าจอครับ ไปกันต่อครับ เลขอาจารย์เดี่ยวนะครับเลขอาจารย์เดี่ยวเพิ่นให้วิ่งบน4 0 4กับ0นะครับ2ตัวบนให้4 0 4 6วิ่งล่างเพิ่นให้1กับ8 2ตัวล่างให้1 4 1 8เลขฝันเพิ่นนะครับ1 4 7 1 4 8 1 4ก็คือ นี่ครับ1 4 1 8แคปหน้าจอครับ เลขอาจารย์เดียวเพิ่นฝันแม่นนะครับ ไปกันต่อครับ เลขช่างปูนเลขช่างปูน ผมว่าผมลงคลิปไปแล้วนะครับผมเอามาเสนออีกรอบหนึ่ง เลขช่างปูนเพิ่นให้วิ่งบนล่าง8กับ9นะครับ3ตัวบนให้4 5 8 4 8 3 2ตัวบนล่างให้8 3 8 4 9 3 9 4 9 5 8 5แคปหน้าจอครับ เลขช่างปูนนี่เขาดีนะครับ บางงวดกับเขาบนเขาล่างก็มีนะครับ <coughs> ไปกันต่อครับ เลขอาจารย์ราชบุรีเลขอาจารย์ราชบุรี ให้ล่างอย่างเดียวนะครับซื้อกันบนไว้ก็ได้นะครับ16 61 61 16 9กัน91ไว้นะครับ9119ย่านกลับหัวเพิ่นว่า แคปหน้าจอครับ ไปกันต่อครับ เลขเกาหลีนะครับ เลขอาจารย์เกาหลี เลขอาจารย์เกาหลีนะครับวิ่งบน0 2ตัวบนให้90 60 96 3ตัวบนให้0 9 6 2ตัวล่างนะครับ2ตัวล่างให้91 61วิ่งล่าง1นะครับ เลขเกาหลีนี่ งวดที่แล้วเพิ่นสลับบนสลับล่างแต่เขาทั้งบนล่างนะครับ ซื้อบนล่างเลยก็ได้ครับ90 09 91 61แคปหน้าจอครับ เอามาเบิ่งลักษณะเลขเข้ากันบ่ นี่ครับ เลขอาจารย์ทองกับเลขอาจารย์มาลัย <coughs> สิไปแนวทางเดียวนะครับ 48 เน้น 4 นะครับ 48 47 48 มีเบิดนะครับ เลขอาจารย์ทองกับเลขอาจารย์มาลัยกัน 47 48 นี่ครับ เลขอาจารย์ แปรก็มี 49 49 เน้น 4 คือกันนะครับ เลขอาจารย์แปร 49 มีนะครับ นี่ครับ อาจารย์เดี่ยวก็เน้นไปที่ 4 นะครับ 4014 41 นี่ครับ เลขอาจารย์เดี่ยว 41 41 เลขส่วนมากไปทางเดียวกันเบิดนะครับ แฮงมาเบิ่งอาจารย์ช่างปูนนี่ เลขอาจารย์ช่างปูนนี่เพิ่นให้ 4994 4994 แล้วก็มา 48 นะครับ นี่ครับ 48 49 48 นี่ไปทางเดียวกันเบิดเลยนี่ครับ เลขอาจารย์มาลัยกับเลขอาจารย์ช่างปูนนะครับ 48 49 38 39 ไปทางเดียวเบิดเลยนะครับ ก็คือเน้น 38 39 48 49 นะครับ ส่วนของอาจารย์ราชบุรีก็ไปกับอาจารย์เกาหลีนะครับ เดี๋ยวนะครับแป๊บนึง นี่ครับ อาจารย์ราชบุรีให้ 6116 กัน 9 <coughs> กัน 9 91 นะครับ เลขอาจารย์เกาหลีก็ให้ 91 61 คือกันครับ นี่แหละครับ แคปหน้าจอนะครับ เลขคือกันแฮง นี่ครับ เลขเหมือนกัน เอาตัวที่สีแดงไว้นี่ก็ได้ครับ เลขเหมือนกันเลย ช่องน้องพิงค์น้องเพลง Channel ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ให้การติดตามสนับสนุน อย่าลืมกดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้แหน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการหาแนวทางดีๆ มาฝากทุกท่านเช่นเคยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะครับ สวัสดีครับ